สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมก็ พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับบ้านนนท์นะครับนนท์มาโคนี่นะครับ วันนี้นะครับก็ นะครับ พาทุกท่านมาชมบรรยากาศหน้างาน ของเราครับด้านหลังที่ทุกท่านเห็นนะครับตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างขั้นตอนของงานโครงสร้างอยู่เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ นะครับเป็นเรื่องของตอนนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการนะครับ เข้าแบบเสานะครับผมนะครับเข้าแบบเสานะครับแปดหลังนะครับทั้งหมดแปด แปดหลังนะครับแล้วก็จะมีบางส่วนนะครับงานจะทำเป็นลำดับขั้นตอนในเรื่องการถอดแบบเสาเนี่ยจะเรา ช่างวางแผนในการเข้าแบบสลับกันนะครับก็คือเข้าหลังที่หนึ่งที่สองนะครับแล้วก็ถอดแบบออกนะครับแล้วก็แบบหลังที่สองเนี่ยไปใส่ ทำที่หลังที่สามที่สี่เป็นลำดับขั้นตอนนะครับแล้วก็ แบบของตัวหลังที่หนึ่งนั่งตอกเสาพอถอดแบบเสร็จแล้วเนี่ยก็ทำการบ่มคอนกรีตโดยการพันพลาสติกนะครับเพื่อไม่ให้ ตัวคอนกรีตเนี่ย คายความร้อนเร็วจนเกินไปนะครับก็เพื่อให้เซตตัวคอนกรีตเนี่ยเซตนะครับให้ได้มาตรฐานนะมีความแข็งแรงนะครับตัวนี้นะครับก็จะทำแบบนี้นะครับลำดับนี้จนครบแปดหลังนะครับระยะเวลานะก็อยู่ประมาณประมาณหนึ่งสัปดาห์กว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับโดยประมาณนะครับก็ ตอนนี้เองเนี่ยก็ทุกท่านหน้างานที่กำลังเห็นเนี่ยเป็นการเข้าแบบชุดที่สองนะครับชุดที่สองนะครับก็ทำเสร็จไปแล้วสี่หลังตัวนี้จุดชุดสี่หลังชุดที่สองนะครับตัวนี้นะครับผมด้านหลังนะครับก็เดอะมาร์โคนี เมอร์ริโต้นะครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับเป็นบ้านเดี่ยวนะครับอยู่ ใจกลางเมืองระยองนะครับอยู่ใกล้วัดโขดหินนะครับจากจุดนี้เองเนี่ยเดินทางสะดวกมากเลยนะครับ ก็ห่างจุด สุขุมวิทนะครับถนนสุขุมวิทนะจากจุดของตัวโครงการนี้ไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรเข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับเข้าออกถ้ามาจากมาตาพุธนะครับถ้ามาเดินทางมาจากมาตาพุธเนี่ยผ่านแยกเนินสำลีมาจะถึงวัดโขดหินนะครับถ้า จะเข้าทางวัดโขดหินก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมหรือวิ่งเลยแยกโขดหินไปนิดนึงจะเป็นสุขุมวิท ห้าสิบเจ็ดนะครับซึ่งมีปั๊มคาลเท็กซ์อยู่หน้าปากซอยนะครับก็เลี้ยวเข้าตรงนี้ก็สะดวกนะครับเลี้ยวเข้าซอยมาประมาณหนึ่งร้อยไม่ประมาณสักห้าสิบเมตรแล้วก็จะเจอซอยโขดอ่ามีป้ายนะเขียนว่าโขดซอยโขดหินมิตรภาพเลี้ยวขวาอีกหนึ่งทีนะครับขับรถไปห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็จะเจอแยกเลี้ยวซ้ายถึงโครงการเลยนะครับระยะตรงนี้เองเนี่ยอยู่ประมาณสักห้าร้อยเมตรไม่เกินนั้นนะครับไม่ห้าร้อยเมตรไม่เกินนั้นก็ห่างจากสุขุมวิทเนี่ยเดินทางประมาณไม่เกินห้านาทีนะครับผมสำหรับ ลูกค้านะครับที่เดินทางออกไปทางมาตาพุธนี่ก็สะดวกเลยทีเดียวนะครับหรือนะครับจะสามารถวิ่งเลยจากสุขุมวิทห้าสิบเจ็ดมานะครับมาถึงอีกหนึ่งซอยเป็นสุขุมวิทห้าสิบเก้านะครับซึ่งสุขุมวิทห้าสิบเก้าเนี่ยตรงนั้นเนี่ยจะเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านนะครับเป็นที่ตั้งของหมู่บ้าน นะครับ นรินทร์รัตน์นะครับอยู่แล้วก็ใกล้ๆก็จะเป็นคอนโดระยองคอนโดเพชรนะครับอยู่ติดสุขุมวิทเลยนะฮะใกล้ๆตรงนั้นนะฮะก็สามารถที่จะ เดินทางเข้าออกจากซอยสุขุมวิทห้าสิบเก้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ระยะทางจากตรงนั้นเหมือนกันเลยเข้าซอยสุขุมวิทห้าสิบเก้านะครับ วิ่งขับรถหรือเดินทางผ่านหมู่บ้านนรินทร์รัตน์นะครับเพียงสองร้อยเมตรนะครับเลี้ยวซ้าย หนึ่งครั้งนะครับเดินทางอีกห้าสิบ อ่าประมาณนี้ห้าสิบเมตรนะครับเลี้ยวก็เลี้ยวขวาก็จะถึงโครงการเลยนะครับผมเดินทางสะดวกมากนะครับผมนะครับอีกเส้นทางหนึ่ง นะครับเลยเข้าตัวเมืองจากสุขุมวิทห้าสิบเก้าไปถ้าเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายจะมาออกสู่เส้นทางของ นะครับขนส่งใหม่ระยองนะครับขนส่งใหม่ระยองซึ่งเส้นนี้เองเนี่ยก็จะมีถนนที่สามารถวิ่งตัด นะครับเข้ากับตัวมาเชื่อมกับถนนเส้นที่จะเข้าโครงการได้เช่นเดียวกันนะครับเลย ก่อนที่จะถึงสุขุมวิท ขนส่งนะครับก่อนที่ขนส่งจะมีซอยเลี้ยวซ้ายนะครับเรียกชักฝรั่งซอยน่าจะเป็นชักฝรั่งซอยหนึ่งนะครับเข้ามาปุ๊บก็จะเจอถนนที่จะตัดเส้นของด้านหลังเป็นถนนชักฝรั่งนะครับก็จะสามารถเดินทางเส้นเดียวไปมาที่โครงการได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เลยไปหน่อยนึงเนี่ยจะถึงกับขนส่งใหม่ระยองนะครับก็สามารถที่จะเข้าทางขนส่งใหม่ระยองนะครับวิ่งขับรถเดินทางผ่านทะลุด้านหลังขนส่งใหม่ระยองมาเชื่อมกับถนนเส้นชักฝรั่งนะครับซึ่งจะผ่านตรงนี้จะผ่านตรงโครงการใหญ่ๆเช่นหมู่บ้านสุภาลัยนะครับพิโมอยู่ด้านหลังเลยซึ่งเป็นโครงการที่สวยน่าอยู่นะครับบ้านคุณภาพอีกหนึ่งโครงการนะครับผมแล้วก็ผ่านมาจะเป็นถนนเส้นตัด ถนนชักฝรั่งนะก็สามารถเดินทางออกจากเส้นทางนี้ด้วยกันออกไปทางตลาดแพรวดาวได้นะครับออกไปทางหมู่บ้านบุญรักษาเจ็ดได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินทางออกมาทางหมู่บ้านบุญรักษา ห้า สี่ ห้า ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันออกทางเขาไผ่ก็ได้นะฮะเดินทางออกไปทางตลาดหนองบัวก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นจุดอีกจุดหนึ่งของตัวทำเลที่ตั้งของโครงการนะครับที่ตอบโจทย์นะครับของการอยู่อาศัยของ ลูกค้าทุกๆท่านที่อยู่ในโซนต้องการบ้านในโซนตัวเมืองระยองที่ ไม่แออัดนะครับแล้วก็เดินทางได้สะดวกออกเข้าออกได้หลายเส้นทางนะครับหลบเลี่ยงรถติดได้นะครับทำเลเงียบสงบเป็นบรรยากาศเงียบสงบเลยอยู่ด้านหลังของวัดโขดหินแล้วนี่เองนะครับผมเดอะมาร์โคนีเมอริโต้นะเป็นบ้านเดี่ยวนะเฟสแรกนะครับมีทั้งหมดแปดหลังนะครับบ้านเดี่ยวสามห้องนอนสองน้ำจอดรถได้สองคันนะครับพื้นที่เริ่มต้นก็ประมาณสี่สิบกว่าตารางวานะครับผมก็ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่หาบ้านในโซนตัวจังหวัดระยองนะครับในตัวเมืองนะครับโซนวัดโขดหินฝั่งโขดหินนะครับเขาไผ่ฝั่งนี้นะครับก็แนะนำนะครับเรียนเชิญนะทุกท่านลองเยี่ยมแวะเข้ามาเยี่ยมชมโครงการของเราก่อนได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยขั้นตอน โครงการเราอยู่ระหว่างก่อสร้างเฟสที่เฟสหนึ่งนะครับก็โครงการนี้เป็นโครงการที่ ขยายเฟสนะครับต่อมาจากโครงการแรกคือเดอะมาร์โคนีแกรนด์นะครับเดอะมาร์โคนีแกรนด์หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับอยู่ด้านหลังขนส่งใหม่ระยองแล้วก็อยู่หลังหมู่บ้านบุรษาเจ็ดนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเรา เป็นโครงการนะครับแล้วก็ส่งมอบบ้านให้กับลูกค้า เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหมดสิบสี่หลังนะครับสิบสี่หลังนะครับแล้วก็เราก็มาทำโครงการโปรเจกต์ต่อนะครับใกล้ๆกันจากห่างตัวของโครงการเดิมเดอะมาร์โคนีแกรนด์ประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับเดินทางจากตรงนี้เองเดินทางสะดวกมากๆเลยนะครับก็ด้านหลังนะครับเป็นบรรยากาศการทำงานนะครับผมเดี๋ยว จะพาทุกท่านไปอัปเดตนะครับแล้วก็ชมบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับขั้นตอนการทำงานของเรา นะครับผม โอเคนะครับก็เดี๋ยวพาทุกท่านมาชมบรรยากาศรอบๆของตัวโครงการนะครับเป็นที่ตั้งของโครงการเรา ตรงนี้ ครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็ถ้า ลูกค้าท่านใดนะครับ จะชมคลิปนี้นะครับก็ ฝากแชร์ฝากกดติดตามนะครับ โครงการของเราได้นะครับก็ตั้งอยู่พิกัดนะครับหมู่เดอะมาร์โคนี เมอร์ริโต้นะครับอยู่ที่โซนโขดหินนะครับ ซอยชากฝรั่งซอยหนึ่งนะครับพิกัดตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณ ที่ตั้งด้านหน้าของตัวโครงการนะครับก็นะครับเป็น ถนนคอนกรีตนะครับ มีท่อระบายน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับจุดนี้เองนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการระบายน้ำนะครับหน้าโครงการทั้งหมดนะครับ ตัวนี้โอเค ก็พาชมกันนะครับตอนนี้หน้างานนะครับกำลัง ขึ้นเฟสแรกนะครับทั้งหมดแปดหลังก็ขั้นตอนทั้งหมดยังอยู่ในขั้นตอนของงานโครงสร้างนะครับตอนนี้นะครับก็ให้ชมบรรยากาศไปพร้อมๆกัน นะครับ โอเคนะครับก็ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยจะเป็นบ้านหลังแรกนะครับเป็นบ้านหลังแรกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นด้านข้างนะครับผมตอนนี้หลังนี้เนี่ยเพิ่งจะถอดแบบเมื่อเช้านี่เองเพิ่งถอดแบบเมื่อสักครู่เนี่ยฮะ นะครับเพิ่งกำลังถอดแบบเป็นงานถอดแบบ นะครับ นะครับก็เป็นการถอดแบบเสาเรียบร้อยแล้วของหลังแรกนะครับแล้วก็ หลังจากถอดแบบเนี่ยเราก็ทีมงานก็ทำการทำพัดพันพลาสติกนะครับพันพลาสติกใส รอบเสานะครับทั้งต้นนะครับตัวนี้นะครับก็เพื่อประโยชน์เพื่อบ่มบ่มบ่มเขาเรียกบ่มเสานะครับบ่มเสาตัวนี้นะคือเป็นการเรื่องการลดการ อ่าคายความร้อนนะครับคายน้ำของตัวคอนกรีต นะครับไม่ให้สูญเสียน้ำจนเร็วจนเกินไปนะเพื่อให้คอนกรีตเนี่ยสามารถที่จะเซตตัวได้ คุณภาพความแข็งแรงของตัวคอนกรีตนะครับตามมาตรฐานนะครับ ครับก็ ขั้นตอนนี้เนี่ยจะช่วยส่งผลนะครับสำคัญนะครับในเรื่องของความแข็งแรงของตัวเสานะครับของโครงสร้างของตัวบ้านอีกหนึ่งจุดเลยนะครับที่ต้อง อ่าใส่ใจรายละเอียดนะครับแล้วก็ดูนะครับตัวนี้เราก็จะบ่มใส่ประมาณห้าวัน นะครับประมาณห้าวันโดยประมาณนะครับห้าวันโดยประมาณนะครับก่อนที่จะขึ้นโครงสร้างเหล็กด้านบนนะครับเพื่อให้ อ่า ก่อนที่จะขึ้นโครงสร้างด้านบนเนี่ยตัวเสาเนี่ยไม่รับแรงไม่รับน้ำหนักจนมากเกินไปนะครับทำให้เสียสมดุลนะครับเสียคุณภาพนะครับในความแข็งแรงของตัวเสานะครับบริเวณนี้ นะครับก็เดี๋ยวขออธิบายนะครับอธิบายขั้นตอน อธิบายโครงสร้างนิดนึงนะครับก็ที่ทุกท่านเห็นเนี่ยนอกจากด้านบนแล้วเนี่ยที่กำลัง เป็นโครงสร้างของตัวเสาที่กำลังพันนะครับถัดลงมานะครับทุกท่านจะเห็นเป็นพื้นนะครับ ที่จะเห็นเป็นชั้นตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นนะครับเราเทพื้น คอนกรีตนะสเต็งสองสี่ศูนย์นะครับเทหนา สิบสองเซนนะครับเทหนาสิบสองเซนนะครับผมเพื่อเป็นพื้นรองเป็นพื้นบ้านนะครับสำหรับกระเบื้องนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะปูกระเบื้องขึ้นอีกประมาณเจ็ดเซนนะครับผม นะครับถัดจากตัวพื้นด้านล่างมาที่ท่านเห็นจะเป็นชั้นนะครับชั้นด้านล่างมาจะเป็นพื้นคานนะครับท้องคานตรงนี้นะครับก็ถ้าลูกค้าท่านใดที่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้มาเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นขั้นตอนของการประกอบคานเข้าแบบคานต่างๆนะครับซึ่งคานตรงเนี้ยใช้รับน้ำหนักของตัวบ้านนะครับซึ่งมีความสำคัญมากๆนะครับขนาดคานที่เราใช้เนี่ยขนาดสี่สิบคูณยี่สิบเซนนะครับ ความสูงสี่สิบหน้ากว้างหน้ากว้างยี่สิบเซนนะเสริมด้วยเหล็ก ข้ออ้อย ดี บี สิบสองมิลเต็มนะโลงใหญ่นะครับเพื่อความแข็งแรงนะครับตัวนี้นะฮะก็ประกอบแบบเสร็จเรียบร้อยก็จะได้โครงสร้างพื้นฐานข้างล่างประมาณนี้นะครับก็ การเข้าแบบต่างๆเนี่ยสังเกตว่ามีความเรียบร้อยนะครับมีได้มาตรฐานแล้วก็ ความสะอาดนะครับตัวนี้ได้ครบเลยนะครับตัวนี้ก็ทางทีมงานขอบคุณที่ทีมงานด้วยนะครับ นะครับก็ จุดนี้นะฮะจะมีทุกท่านได้เห็นนะครับเป็น ตัวนี้แล้วก็เป็นจุด บริการที่เราส่งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับเป็นท่อกำจัดปลวกนะครับเราใส่ เดินแล้วก็ติดตั้งตัวระบบกำจัดปลวกให้ทุกหลังนะครับของโครงการ นะครับตัวนี้นะฮะ นะก็จะอยู่นี่เลยนะครับก็มีสวิตช์ให้นะครับหนึ่งปีนะครับผมตัวนี้ก็หมดปัญหาเรื่องปลวกได้เลย นะครับโอเคไปชม นะครับ ก็ตอนนี้ทีมงานกำลังทำงานกันนะครับตอนนี้ก็เป็นหลังที่แกะแบบเรียบร้อยแล้ว นะครับการแกะแบบแกะแบบเสาเรียบร้อยแล้วตรงบริเวณนี้นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ นะครับก็ความสูงของเสานะครับประมาณสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับสามเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ตัวนี้ นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับก็ อันนี้เป็น อัปเดตนะครับอัปเดตหน้างานนะครับหน้างานจริงนะครับของ เดอะมาร์โคนี เมอร์ริโต้ นะครับวันนี้ก็เป็นโครง อ่า เป็นงานนะครับที่ยังอยู่ในงานของโครงสร้างเป็นงานเข้าแบบเสาอ่าเข้าแบบเสานะครับถอดแบบแล้วก็บ่มคอนกรีตนะครับก็อันนี้ให้ดูหน้างานหลังแรกของเราไปแล้วนะครับที่มีการถอดแบบแล้วก็ด้านหลังกำลังเข้าแบบต่อนะครับตรงนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เดอะมาร์โคนี เมอร์ริโต้ นะครับบ้านเดี่ยวนะครับขนาดสามห้องนอนสองน้ำจอดรถได้สองคันมีพื้นที่ด้านข้างเหลือนะครับอยู่ในใจกลางเมืองระยองนะครับโซนโขดหินเขาไผ่นะครับผมอยู่หลังวัดโขดหินเลยนะครับเดินทางห่างจากสุขุมวิทเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับเดินทางมันสิบนาทีนะครับเรียบร้อยแล้วก็เข้าออกได้เลยเส้นทางนะครับซึ่งบรรยากาศของโครงการเนี่ยน่าอยู่มากนะครับรายล้อมด้วยโครงการจัดสรรขนาดใหญ่อยู่แล้วนะครับมีอยู่ระหว่างหมู่บ้านดวงฤทัยแล้วก็หมู่บ้านดวงตะวันนะครับถ้าลูกค้าที่ยังไม่ ไม่ยังไม่รู้จักหรือว่ายังไม่คุ้นเคยกับเส้นทางนี้นะครับตั้ง จี พี เอส เป็นหมู่บ้านดวงตะวันหรือหมู่บ้านดวงฤทัยก็ได้นะครับวิ่งขับรถตาม จี พี เอส มาก็จะเจอโครงการของเรานะครับตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ เดี๋ยวนะครับวันนี้ก็ พาทุกท่านชมหน้างานนะครับคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีโอกาสนะครับจะพาทุกท่านนะครับมาอัปเดตหน้างานของเรานะครับในขั้นตอนต่อๆไปนะครับก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม เดอะมาร์โคนี เมอร์ริโต้ ด้วยนะครับผมโอกาสหน้าก็จะพาทุกท่านมาชมหน้างานของเราดูขั้นตอนวิธีทำงานของเรานะครับดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ของเรานะครับก็เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับในการที่จะ เลือกซื้อบ้านที่อยู่อาศัยของท่านนะครับผมในอนาคตนะครับอันใกล้นะครับก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับสามารถติดต่อนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเพจ เดอะมาร์โคนี เมอร์ริโต้ ได้เลยนะครับหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง เจ็ด ศูนย์หรือ ศูนย์ เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หก เก้า สอง นะครับสองเบอร์เป็นเบอร์ add ไลน์นะครับเป็นแอดมินนะครับผมสามารถสอบถามละเอียดได้เลยนะครับผมแล้วก็ยินดีบริการให้คำปรึกษา นะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับเรื่องเอกสารนะครับดำเนินการได้ฟรีปรึกษาฟรีนะครับผมก็ถ้ามีข้อมูลต้องการเพิ่มเติมมาสามารถทักแชทหรือสอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดช่องทางที่แจ้งได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ